วันนี้นะครับผมเราจะมาในเพลงอะไรฮะ
Odoriko ครับ
どっかに置いてきたようなมันจะเป็น
ความทรงจำที่สำคัญมันจะลืมทิ้งไว้
เส้นเลือดกูขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มยากพี่เอกจะร้องไห้แล้วอะคิดดูดิ
ใช่เพราะว่าคิดอะไรไม่ออก
โอ้ยมันมี verse 2 verse 3
ใช่ verse 2มันไม่เข้าใจจริงๆที่สุดนะครับ
มีเขามีไม่เข้าใจกว่าตะกี้
ไม่เข้าใจจริงๆที่สุด
ยังไงน้องมังว่าไง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการเนื้อไทย มาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการเนื้อไทยนะครับต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับผมเรียกว่าเหมือนกับหลุดมาจากการ์ตูนอนิเมะ
หล่อด้วย
หล่อด้วยทั้งหล่อทั้งน่ารักเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม
ครับเชิญแขกรับเชิญก่อนเลยดีกว่าครับผม
นั่นคือน้อง
มางวงแบม
แล้วก็น้องเรียวตาครับผมไปด้วยกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนไหนดีครับ
ทางนี้ตรงกลาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไปยืนที่เดิมดีกว่า วันนี้นะครับผมเราจะมาในเพลงอะไรฮะ
Odoriko ครับ
จริงๆเพลงนี้พี่เปาเป็นคนเสนอมานะ
ไปเห็นนักร้องเกาหลีคนหนึ่งแต่ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นก็คือเพลงนี้ก็คือมินจีวง NewJeans นั่นเองก็คือแบบเฮ้ยเขาเป็นชาวเกาหลีนะแต่ว่า
นี่แสดงว่าคุณเป็นติ่ง
ก็ชอบ NewJeans
งั้นถามน้องเลียวตาก่อนเลยคือเพลงเนี้ยความหมายให้อะไรครับให้อะไรมา
อ๋อไม่
โอเค
อุทาน
เขาเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อโอเคถามน้องเลียวตาครับว่าชื่อเพลงนี้แปลว่าอะไร
ความจริง Odoriko แปลว่าแดนเซอร์นะครับแดนเซอร์
อ๋อแดนเซอร์
แต่ว่า search ในอินเทอร์เน็ตหนักมากแล้วก็หลายคนบอกว่าไม่ใช่แปลว่าแดนเซอร์เฉยๆเต้นเพื่อทำงานเฉยๆไม่ใช่ว่าชอบ
ไม่ใช่แดนเซอร์อาชีพ ว่าไงน้องหมาก น้องหมากยืนงงซ้ายขวาบอกมาที่ว่ามันคืออะไร
เป็น feel ว่าต้องทำงานแบบเต้นเพื่อทำงานเฉยๆแบบว่าไม่ได้ชอบมากแต่ว่าต้องทำงานหาเงิน
จำเป็นจะต้องเต้น
จะต้องเต้นเพื่อหาเงินนู่นเป็นล่ามอีกทีไหม
โอเคเข้าใจแปลเป็นภาษาไทยว่าเต้นกินลำกิน
ประมาณนั้น
เพราะว่าในเนื้อเพลงพระเอก
ครับ
เคยอกหักเพราะว่า แฟนเนี่ยแฟนมันไม่ชอบผมมันแค่โอเคคบเขาได้
อ๋อ
แฟนเนี่ยไม่ได้รักเราทำเหมือนว่ารักเราจำใจรักเราอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับแดนเซอร์ที่แบบว่าต้องจำใจเต้นแต่ก็ไม่ได้อยากเต้น
เห็นไหมมันมีความไม่เต็มใจอยู่ตอนแรกเลยว่า
ล้ำลึกล้ำลึกขออีกทีอยากเต้นแล้วไม่อยากเต้นขออีกที งั้นเรามาเริ่มแปลเพลงเพลงนี้เลยแล้วกันวันนี้ถ้าจะสนุกแน่นะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่า
Odoriko
ซึ่งเรียวตะเพลงนี้ที่มามันไงมันดังได้ไงอะไรเงี้ย
คิดว่าน่าจะโซเชียลนะครับผมเพราะว่านักร้องเขามันจะเป็นอัจฉริยะมากๆนะครับ เขาทุกทีทุกอย่างทำเองแล้วก็ทุกเพลงมันจะได้กระแสด้วยนะครับทุกเพลง
แต่เนื้อหานี่เหมือนจะล้ำลึกมากเลยนะถึงแม้เป็นเพลงสนุกแต่ล้ำลึกมากลองฟังกันสักนิดนึงไหม
ไม่นิดด้วยครับสักหลายรอบเลยครับ
ผม
เจลองเลือก ลองเลือก sound ดู
น้องมางคือแม่นมาก
หนูอ่านตามค่ะหนูอ่านตาม
เป๊ะทุกเมโลดี้ทุกโน้ตเลยอ่ะ
ยากมากเลยอ่ะ
เนื้อนี่เรียกว่าซอยแบบทียิบเลยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเพลง อกหักหรือว่าเป็นเพลง
อกหักอกหัก
อกหักอกหักใช่ไหม
เพราะแบบ
ก็ใช่คือแต่ว่าหนึ่งคนที่ ศึกษามากๆเขาจะได้เจอว่า เขาเนี่ยชอบ
พี่เอกฟังน้อง
ขอโทษครับขอโทษผมก็โอเคเดี๋ยวค่อยไปอยู่กับตัวเอง
ให้
เป็นยังไงนะฮะ
เพลงนี้แล้วแต่ทุกคนว่ารู้สึกว่ายังไง
แล้วแต่คนตี
ความ
ศึกษามากๆแล้วก็ได้เจอว่า เขาชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะเขาบอกว่าเพลงนี้ดึงจากอนิเมะหนึ่งชื่อว่าชูไทส์เกต
อ๋อไม่รู้จัก
อ๋อทำไมครับ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไทมูรีปุ
คำลีฟ
ให้
แปลมา
อ๋อข้ามเวลาจากอดีตอะไรอย่างเงี้ย
ให้ทูดูดูดูตูทูดูดูดูตูตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นเสียง
เดี๋ยวมันมีเสียงแบบใช่ตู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 
โทรศัพท์
อะไรว่าไปไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
จริงๆคืออะไร
นางเอกหนึ่งคนในอนิเมะชอบพูดว่าทุตูรูในอนิเมะบ่อยบ่อยมาก
สรุปว่า
ล้ำลึก
ต้องดูอนิเมะเรื่องนี้ถึงจะอินไง
ใช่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 
มีความหมายไหมมีความหมายไหม
ไม่มี
ไม่มี
มันจะอารมณ์ดีก็เลย
อ๋อมันแบบ
ไหนพี่เจอารมณ์ดีพี่เจอารมณ์ดี ตอนแรกเขาเล่าว่าอะไรครับ
เราว่า
ภาษาญี่ปุ่นว่า
แน่มันจะกำลังเรียก
มันเรียก
นี่
นี่
どっかに置いてきたようなมันจะเป็น
ความทรงจำที่สำคัญมันจะลืมทิ้งไว้ๆ
ตามที่ต่าง เส้นเลือดกูขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่ม
ประโยคแรกก็มีความเป็นแบบปรัชญาแล้วอ่ะ
จริงค่ะ
เบียวมาก
เบียว
ก็เลยต้องสะสมทุกอย่าง ไม่งั้นจะลืมทั้งหมดพยายามจำไว้ในสมองก็เลยต้องสะสม
ความจำที่มันกระจัดกระจายความจำที่มันกระจายใจในต่างฉันต้องรวบรวม
เก็บไว้
พูดแค่นี้แต่พูดยาวมาก อันนี้สิ่งในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
ความหมายมีนิดเดียว
อันนี้คือหมดเป็น verse หนึ่งหรือว่า
แค่สองบรรทัดแรกว่ะ
จะบ้าเหรอ
ไม่บาสหนึ่งทั้งหมด
อ๋อบรรทัดที่หนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยหมดทั้งหมดมาเนี่ยพี่เอกจะร้องไห้แล้วอะคิดดูดิ
ใช่เพราะว่าคิดอะไรไม่ออก
ไม่ได้อินไปกับเพลงหรือ
จะบอกว่าไม่มาเลยอะ
แล้วท่อนต่อไปครับ
เหมือนเคยโดนทิ้ง
ครับผม
โดนทิ้งแต่ว่าต้องยอมโอเคไม่เป็นไรฉันเคยโดนแต่ว่ายังไงก็อยากเดินด้วยกับเธอ
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่ง
get ละ get ละ
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
โอเค
ถึงมันจะ
เข้าใจ
ยอมเจ็บแล้วแหละยอมเจ็บ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วในที่สุดเราก็เดินมาในทิศทางเดียวกันแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ต่อนี่จบยัง
อันนี้จบฮุก
แล้วก็มาตุ๊ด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 นี่ฮะโอ้ยมันมี verse 2 verse 3
ใช่ verse 2มันไม่เข้าใจจริง ๆที่สุดนะครับ
ผมมีเขามีไม่เข้าใจกว่าตะกี้
ไม่เข้าใจจริงๆที่
ขั้นควายเหรอ
อยู่ดีๆก็เหมือนเป็นผู้หญิงพูด
คนหนึ่ง
ผู้หญิงพูด
ใช่ผู้หญิงพูด
ไหนไหนไหนเอาให้ฟังสิเราจะได้รู้ว่าเราสมควรจะทำมัน
แต่ผู้หญิงพูดมาทำไมชอบฉันฉันเคยเจอเธอแค่ครั้งเดียว แต่ผมศึกษามาแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ศึกษามาแล้วนะครับ
โอเคครับ
คือมโนของผู้ชาย
อ๋อมโนผู้ชายมันมโนไปเองไม่รู้จักคำนี้ด้วย
ผู้หญิงพูดว่า เอ้าฉันแค่เจอกับเธอครั้งเดียวนะ ผู้ชายมโนว่าพูดแบบนั้น เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยออกการแสดง
มันเป็น
โอเคแสดงออกไม่ค่อยแสดงออก
ไม่ค่อยการแสดง
เดี๋ยวนะคือผู้หญิงไม่ได้แสดงออกว่าแบบว่าได้รับความรักจากผู้ชาย ผู้ชายเป็นคนสร้างผู้หญิงขึ้นมาในความคิดใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้
อันนี้รายการอะไรแล้วคะ
ตอนนี้กูอยากถามมันว่ามึงเลือกเพลงนี้มาทำไม
มึงเป็นคนเลือกเพลงนี้มาใช่ไหม
เราก็เอาไทยมึนๆไปเลย
จริงค่ะ
ความทรงจำที่มันเลื่อนลอย
ได้
แต่ว่าตอนจะเป็นตอนนี้หรือคราวนี้ดีคะเนื้อญี่ปุ่นอันเก่ามันเป็นแบบคานี่อ่ะ
พูดว่าอะไรนะครับ
มันเป็นเนโดคานี่
อ้าวงั้นก็คราวนี้ดิ
คราวนี้ความทรงจำที่มันเลื่อนลอย
จริงๆ อยากเอาเลื่อนลอยไปไว้ประโยคนี้มากกว่านะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าแบบเหมือนว่าเนื้อมันยาวมากเรายังเหลือ
เดี๋ยวตาบอกว่าภาษาญี่ปุ่นมันยาวมากเพราะนั่นมีนิดเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเอาน้ำ
น้ำ
เราต้องน้ำก่อน
น้ำไว้มัน
ต้องขยายความทรงจำสักนิดนึง
ยังไงน้องมังว่าไง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
แล้วในความทรงจำในเพลงนี้มันคือความทรงจำของอะไรอะความทรงจำทั่วไปหรือว่าความทรงจำของผู้หญิง
เราสองคน
เคยไปที่นู่นที่นี่ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่เราสองคนอะไรเงี้ยจำของฉันและเธออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
จำของฉันและเธอ
โอ้ยคำว่าเธอไปต่อยากเลยนะมันเริ่มเบลอคือกูเนี่ยเริ่มเบลอแล้ว
นี่ก็ดีนะคะมันเริ่มเบลอ
มันเริ่มเบลอไงเพราะว่ามันเบลอหายไปไง
เห็นไหมล่ะ
สุดยอด ตั้งแต่มีมา3 EP นะครับตั้งแต่มี3 EP ผมเพิ่งเห็น
มันเริ่มเบลอเลอะเลือนล่องลอย
เนี่ยเราต้องน้ำใส่เข้าไปเงี้ย
อะไรนะ
ค่อยๆใช่ไหมหรือค่อยๆค่อยๆ
ค่อย หายไปจากใจ
ไม่แต่จากใจมันได้เหรอโน้ตตัวนั้นใจเนี่ยเหรอ
ค่อยๆหายไปจากใจ
จากใจ
ได้ได้ได้ไหนตอนเริ่มดิเริ่มดิ
อีกแล้ว คราวนี้ ความทรงจำที่มันของฉันและเธอมาเริ่มละลายล่องลอยค่อยๆหายไป จากใจ
จบแล้ว
ยัง
สองบรรทัด
สองบรรทัดใช้เวลาไปร่วม8 ชั่วโมง
โอ้โห
หยอกค่ะหยอก
อ่ะแล้วเมโลดี้ต่อไปอะไร
เป็นเหมือนเดิมป่ะคะ
เหมือนเดิมแต่แล้วเล่าเรื่องว่าเรื่องเดิม
เหมือนว่าอันนี้เก็บแล้วอันนี้ต้องเก็บละ
เริ่มมาไม่อีกแล้วได้ป่ะเป็นหมดแล้วแล้วอีกอันนี้ค่อยเป็นอีกแล้ว
อ๋อ
ถ้าอันนี้มันจะ make sense กว่าบอกหมดแล้วคราวนี้ความทรงจำของฉันและเธอ
ก็ดี
เริ่มเบลอ
ได้
แต่มันหมดไปแล้วอ่ะแล้วมันค่อยๆเริ่มเบลอได้ป่าวะ
ถ้าสมมติเราตีความมันก็เหมือนเป็นคำแบบพร่ำเพ้อลำพันของผู้ชายคนนั้นอารมณ์เวลานั้นน่ะมันแบบมันก็คงพูดออกมาโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไร
โอเคเอาเลยเอาตามนั้น
เอาคำว่าอะไรเดี๋ยวกูยังฟังไม่รู้เรื่อง
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
จริงหมดแล้วก็ได้ ชาโต
拾っておこう
โอเค
นี่ชาอูหลง
อูหลงไม่เกี่ยวไม่ใช่
หนูข้ามไปเลยได้ไหม
ข้ามไปก่อน
ได้
ถ้าอันสุดท้ายเราแบบว่าขมวดว่าเก็บไว้ในหัวใจไม่ให้มันหายไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ซื้อก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำซ้ำซื้อก่อนเลย
ซื้อสี่ก่อนซื้อสี่ก่อน
อันนี้มันเมโลดี้อะไรนะคะ
はじけて忘れてしまう前に
อ๋อมันเหลือ
มาเอนี่
ถ้าตันแบบนี้ก็ต้องใช้วิธีใส่น้ำเข้าไปเหมือน adverb ลงไปเก็บไว้ในหัวใจลึกๆเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องมีความคำแบบขยาย
เก็บไว้ลึกข้างในหัวใจ
ซอยสุขุมวิท
เหมือนซอยสุขุมวิท
ลึก
อ๋อลึก โอเค
งั้นเอางี้ไหมล่ะขยับ
เก็บในหัวใจไม่ให้เก็บไว้ใน
คือมีเก็บสองพยางค์อะไรเติมก่อนเติมไว้สองคำนี้ก่อนคำว่าไว้ในอ่ะ
เก็บภาพจำข้าง
ภาพจำดีนะ
นี่ใช้ได้นี่หว่า
ทำงานด้วย
เก็บภาพจำไว้ในหัวใจ
ไม่ให้ลืมเลือน
ไม่ให้ลืมเลือนก็ได้
จากไป
จากไปก็ได้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อันบนเลยค่ะ
มาเอาบนมา
เอางั้นบรรทัด3พูดถึงการรวบรวมเรื่องราวอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้ครับ
ดีครับ
ได้ครับ
สุดยอดครับท้ายของบรรทัดที่3ต้องเป็นสระอะไร
ไม่สระไอไปแล้วไงไม่เป็นไรหรอก
สระอะไร
เป็นคำถาม
เก็บ
สระ
จำไว้ในหัวใจ
เพลงไทยต้องเชื่อมกับภาษาโอ้ใช่อันนั้นยากที่สุดโอ้ใช่ใช่ใช่ เคยเรียนอ๋อ
ต้องไปถามสุนทรภู่เขาเลย
ยากมาก
หรือว่านั่นต้องเป็นไออยู่อะคะหรือว่า
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้
เออ
ไกลละ
ใกล้บ้าแล้วค่ะ
ถ้าหมดมุกก็จะหยิบสิ่งแวดล้อมมาเล่นอย่างเช่น
เสาไฟฟ้าที่
ก่อนที่จะ
ไป
เสาไฟฟ้าก็ดีเลย
จะบ้า
คิดถึงความทรงจำแล้วเป็นดาวในคืนที่มันมืด ก่อนที่ดาวจะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดไม่ออกก็เล่นสภาพแวดล้อมหยิบมาเล่น
ก่อนดวงดาวจะสิ้นแสงไป
เฮ้ยโอ้โหได้ก่อนดวงดาวจะโดนเสาไฟอะไรนะ
ก่อนเสาไฟ
สิ้นแสง
สิ้นแสงไฟ
สิ้นแสงไฟ
เห็นไหม
อันนี้ดาวอะไรถ้าเป็นดาวฤกษ์มันก็อย่างหนึ่งนะ
ดาวฤกษ์ก็คือดาวไม่ได้คบกันแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูก็เคาะเลย
ทำไมวะ
ดาวเคาะ
อันนี้เข้าเรื่องไอ้ที่บอกม้าหมุนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยน้องเขียนไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เห็นเขียนอะไรอยู่
อ๋อกำลังพยายามแบบว่า
พรรณนาด่าพวกเราอยู่ ไม่พากูมาทำไมวะยากทิพหาย
ดีใจมากเลยที่ EP นี้มีคนเครียดกว่าเรา ปกติเราไม่เคยเห็น
เรื่องราวของสองเราความรักความผิดหวังไม่มาบรรจบกัน
โอ้โหซื้อ แล้ว
เราไม่เทียบกับม้าหมุนได้ไหมเทียบกับโลกได้ไหม
เขาก็ไม่ได้บอกเขายังไม่เขียนม้าหมุน
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงอันนี้
ใช่ไม่เอาม้าหมุนแต่กูนึกถึงอะไรรู้ป่ะในเมื่อเราหยิบดวงดาวแล้ว เรานึกถึงวงโคจรที่แบบมันไม่เคยโคจรมาบรรจบกันสักที
อีก
เอาไปได้แล้ว
มึงรู้แบบว่าในขณะพวกเรา 4-5 คนกำลังเล่นกันอยู่เนี่ยมีคนที่ก้มหน้าก้มตาทำเป็นอย่างจริงจัง
เราต้องขอบคุณทีมงานนะครับผมที่เลือกแขกรับเชิญที่มาผ่อนคลายให้เราได้วันในวันนี้
ให้ความเครียดทุกอย่างตกที่หนูเองค่ะ
สุดยอดเราเข้าใจแล้วว่าการปล่อยจอยมันเป็นแบบนี้นี่
ไม่หนูจะเป็นนักแต่งเพลงที่เก่งมาก ถ้าหนูแบบได้ผ่านรายการ
หนูว่าจริงค่ะ
แล้วคนดูก็จะลดศรัทธาพวกเราลงไปเรื่อย
ของตอนแรกพี่เอกคิดว่าไงนะคะ
แล้วเราไม่เล่นหมาหมุนแต่เราเล่นกับแบบอะไรที่มันไม่เคยบรรจบกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องแบบดวงดาวหรือเงี้ยเท่าที่คิดนะ
ถ้าเป็นกลับมาอีกแล้วไงวนหมุนไปแต่ไม่เคยมีวันจากกัน
ๆ ซื้อ
ซื้ออีกแล้ว ซื้ออีกแล้ว
วันหลังเอาแขกรับเชิญเก่งๆอย่างนี้มา
อีกแล้ว
เทปต่อไปเจอมาอีกรอบนึงได้ไหม
ครับหรืออยู่ทุกเทปเลยได้ไหมครับ ก็ดีนะอันนี้พี่ชอบ
กลับมาอีกแล้วไงแบบว่ากลับมาแล้วไงวนหมุนไป แต่ว่าก็ไม่เคยมีวันที่จะได้จากกัน
ลึกอีกแล้วอ่ะ
ยอดคนอย่างนี้อยู่ที่ไหนในโลกซื้อ
อันนี้เลยเอาเนี่ย
คือตอนนี้เนื้อหามันเป็นยังไงแล้วนะคะ
泊まりどっかでまたやり直せたら
หยุดที่ไหนก็ได้
อ๋อแต่ว่ามันก็เริ่มใหม่ได้
แล้วเริ่มใหม่อีกครั้งหวังว่า
ถ้าสมมติเราตีความว่าแบบว่าถึงจะเลิกกันไปแล้ว แต่ว่าก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะไรอย่างงี้
ไม่ดู inner เขาแรงเนาะ
นั่นดิทุกครั้งที่เราเห็นน้องมางมือขยับ กูอุ่นใจทุกครั้ง
อ๋อถ้าสมมติว่ามันเป็นลาไง
เป็นม้าก็ได้ตอนแรกเป็นม้านะไม่ใช่ลา
โอ้ย
สวยเลยโอเคต่อโทษ
มันเป็นกลับมาอีกแล้วไงวนหมุนไปแต่ไม่เคยมีวันจากลาหากว่าเราได้พบเจออีกคราชาดาดาดาตาตา
พี่เอกเราพูดพร้อมกัน
ซื้อ ก็วนๆอ่ะก็ดูม้าหมุนดี
ความทรงจำของฉันและเธอ มันเริ่มเบลอและเลือนล่องลอยค่อยๆหายไป จากใจ
ใจ
บอกมันได้ไหมแล้วเรา
ขอโทษครับ
เรื่องของเวลา ถ้าวันนี้หัวใจเธอกลับมาขอฉันกลับเข้าไปเริ่มอีกครั้ง เฮ้ยจบแล้วเว้ย
วันที่ไร้กาลเวลาวันนี้นะครับผมก็จบลงแล้วนะฮะ
ตอนนี้
เป็นเรื่องของเวลา
วันนี้เซียนไฟขอปรบมือให้ทั้งเรียวตะแล้วก็น้องมางก่อนเลยนะครับผม ทำไมถึงปรบมือให้ขนาดนี้เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็น EP ที่ยากมากๆอีก EP หนึ่งรู้สึกไงบ้างเรียวตะวันนี้
รู้สึกว่ายากมากนะครับปวดหัวนะครับ แต่ว่าดีใจได้ร่วมกับงานพี่ๆด้วยนะครับ
ร่วมกับนายพี่โอเค
ขอบคุณมากครับ
น้องมางยังไม่หยุดเขียนอีกนะครับ
ยังโอ้โห
ไม่ได้เขียนเนื้อนะคือด่าพี่อยู่นะ
เขียนด่าอยู่เราเล่นค่ะเราเล่นเราเล่น
เป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ แล้วก็
โอ้จีสนุกมากนี่โคตรสนุกเลย
สนุกจริงๆสนุกจริงๆแบบว่าพอได้ใช้ความคิดแล้วมันแบบว่ามันก็ยากจริงๆอะค่ะ แต่ว่า
ต้องเอาหวีมาทำอะไรนะฮะเมื่อกี้
เมื่อกี้
หัวฟูเมื่อกี้ทีมงานยื่นหวีมาให้มังหวีผมก่อน
พอคิดมากแล้วมันชอบแบบอย่างนี้ ถ้าพาหนูมาอีกขอเพลงที่ง่ายกว่านี้
ต้องโทษคนที่เสนอเพลงแล้วแหละ
มึงไง
และแน่นอนนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้ที่มาถ่ายรายการในวันนี้นะฮะพลาดไม่ได้เลยครับพี่เจแนะนำร้านหน่อย
คือร้าน Beastie นะครับ ของ Chef of Chef กระทะเหล็กประเทศไทยนะครับ
ถ้าอยากมาทานต้องโทรมาจอง ซึ่งถ้าเกิดมาแล้วก็บอกว่ามาจากรายการเนื้อไทยของเรานะครับ ก็จะได้ลดค่าอาหาร 10% นะครับผมครับซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับผมยังไงอยากให้ลองมาทานกันนะครับ
รายละเอียดการสำรองที่นั่งนะครับ ข้อมูลอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
ใต้โต๊ะนี่ใต้โต๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ต่ำขนาดนั้น
โอเค งั้นตอนนี้นะครับผมให้ทั้งสองคนที่จะฝากผลงานหน่อยครับเรียวตะก่อนเลย
ผมมีทุกช่องชื่อเรียวตะมอยเจอร์นะครับ TikTok IG อะไรได้แล้วก็ตอนนี้มีช่องอีกอันหนึ่งชื่อนิปปอมบอยนะครับ ให้ เล่นด้วยกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ ฝากด้วยนะครับお願いします
น้องมางน้องมาง
ค่ะก็
น้องมาง
ตอนนี้ขอฝากเป็นซิงเกิลเดี่ยวค่ะของมางนะคะ ชื่อเพลงว่าเจ็บก็สิอดเอานะคะ
เจ็บก็สิอดเอา ก็เศร้าย้อนเขาบ่หา
เพลงอีสานล้วนเลย อีสาน R&B ไปรับฟังรับชมได้ที่ YouTube Lit Entertainment นะคะ แล้วก็ฝากวงแบมด้วยนะคะ ตอนนี้วงแบมกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครั้งแรกนะคะ
วันไหนครับ
วันที่แล้วก็สถานที่ก็ยังตอนนี้ยังอุบไว้อยู่นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดนะคะ ได้ที่Lit Entertainment เลยเช่นเดียวกัน
มีแขกรับเชิญไหมในคอนเสิร์ตมีแบบว่าเป็นผู้สูงอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
เรียบร้อยเลย
แต่ตอนนี้อาจจะคิดอยู่กำลังอาจจะคิดอยู่
ยังไงก็ฝากผลงานของทั้งเลียวตะแล้วก็น้องหมากไว้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะที่ชวนมาขอบคุณค่ะ
สนุกมากครับวันนี้
สนุกมาก
กับเพลงนี้นะเพลงชื่อว่าอะไรนะฮะเลียวตะ
กูริโค
ไม่ใช่
Odoriko ครับ
Odoriko นะครับผมวันนี้จะมาฟังในเวอร์ชั่นเนื้อไทยกับพวกเรานะครับกับมางวงแบบแล้วก็เรียวตะครับผมไปฟังกันเลย
เย้
One two three go.
หมดแล้ว คราวนี้ ความทรงจำของฉันและเธอ มันเริ่มละลายละล่องลอยค่อยๆหายไป จากใจ อีกแล้ว ตอนนี้ ก่อนดวงดาวจะสิ้นแสงไฟ เก็บภาพจำไว้ในหัวใจไม่ให้ลืมเลือน จากไป กลับมาอีกแล้วไงวนหมุนไปแต่ไม่หวนมาให้จากกัน ลืมมันได้ไหมแล้วเริ่มอีกครั้งปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา ไม่ไปอีกแล้วไงตัวฉันที่ต้องเสียใจตอนที่จากลาถ้าวันนี้หัวใจเธอกลับมาขอฉันกลับเข้าไปเริ่มอีกครั้ง
ว้าว
Odoriko.
สุดยอด
โอเค